ถ้าต่างคนต่างเงียบปัจจุบันนี้ควรจะแก้อย่างไรดีคะอะวิธีการแก้ปัญหาเรื่องเนี้สิ่งที่คุณจะต้องกักคือคุณจะต้องห้ามทักไปก่อนเด็ดขาดครับพอคุณทักไปเนี่ยมันทําให้อีกฝ่ายมองว่าคุณเนี่ยอ๋อเห็นไหมสุดท้ายก็ไม่มีทางไปแต่วิธีการแก้ปัญหาเรื่องต่างคนต่างเงียบที่ฉลาดที่สุดหนึ่งครับคุณไม่ทักแต่ทําให้ เขาสงสัยครับหมายความเลยครับหมายความว่าวันนี้คุณไม่ทักจริงแต่คุณมีการอัปเดตชีวิตที่ก้าวหน้าครับสิ่งนี้จะทําให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเออคุณเริ่มที่จะเปลี่ยนไปมันสร้างความน่าสนใจครับแต่การสร้างความน่าสนใจแค่เลเวลนี้ก็ยังไม่กลับมาจนกว่าคุณจะเริ่มเลเวลที่2ครับคือการโชว์ชีวิตที่มีตัวเลือกครับคุณไปถ่ายภาพกับเช่นสังคม แบบใหม่สังคมคุณภาพคุณถ่ายภาพกับเพื่อนต่างเพศสิ่งนี้เนี่ยมันกระตุ้นการหึงหวงครับแต่การกระตุ้นการหึงหวงมันยังไม่พอครับที่จะทําให้คนเงียบต้องลดอีโก้ครับ3ครับหลังจากที่คุณกระตุ้นการหึงหวงแล้วจงเปลี่ยนภาพลักษณ์ชีวิตทั้งหมดครับเช่เลยครับเปลี่ยนทรงผมใหม่ครับเปลี่ยนสีเล็บใหม่ครับอันนี้มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของการที่อีกฝ่ายจะลดอีโก้ครับ แต่เทคนิคนี้จะเฉพาะคนที่ทำอะไรครับสครับเฉพาะคนที่ไม่ไปเล่าเพื่อนว่าเขาเนี่ยแย่ยังไงห้ 5, ครับคือก่อนจะเงียบคุณกลับทักบวกงอ้อบวกอ้อนวอนสิ่งนี้ก็จะยิ่งเพิ่มความยากในการที่อีกฝ่ายจะกลับมาครับเมื่ออีกฝ่ายเริ่มที่จะเงียบสิ่งที่คุณควรทำคือคุณก็หยุดและไม่เดินตามเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้ ห้ามทำครับไปท็อปทัวร์ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอ e ีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยท e ําอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับ แต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูความส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเวียงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพวกอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้สเสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างสเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ,อ่ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี2010เนี่ยนะการศึกษาบอว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทําให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรําคาญตลอดเวลา เพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับคู่ความรวบรวมไว้ในอ e ีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคําแต่ละคําแต่ละคําแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอ e ีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า5000ชีวิตนะครับโอเคไหมอีกอย่างครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่นิวเคลียสแอคคมเบนครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุน้นตอมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทําให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย4,900บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่ 990บาทนะครับสิทธทิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ l o v e ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคําพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสเอ็กซ์แคเบงครับคือมันทําให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกใจตาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เลม่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i n e แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ